เอาละครับก็สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ โปรแกรมนะครับ TB hackker นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มี username อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถล็อกอินเข้าได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ไม่มีนะครับ ก็ให้ทำการกดสมัครนะครับผมหรือว่า สอบถามแอดมินได้เลยนะครับ เรื่องการสมัครนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการล็อกอินเข้าไปก่อนเลยนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับผมนะ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ 9 ค่ายด้วยกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น SA Gaming Sexy Baccarat นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีเครดิตอยู่แล้วนะครับนี่นะครับเครดิตจะอยู่ทางมุมบนขวามือนะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีนะครับ จะไม่สามารถเข้าได้นะครับผมจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมต้องทำการเติมเครดิตก่อนนะครับ ส่วนโค้ดนะครับให้ทำการ ขอที่แอดมินได้นะครับ ในกรณีที่เครดิตไม่มีหรือว่าเครดิตหมดนะครับ ทุกครั้งที่เติมเงินนะครับ ผมจะได้รับเครดิตฟรีนะครับผมนะ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเข้าไป ห้องนะครับผมห้องที่เราเล่นนะครับผม SA Gaming Sexy Baccarat นะครับผมสมมุติเราเล่น SA Game นะครับผมก็ให้เราทำการเลือกนะครับ ว่าเราเล่นห้องไหนนะครับ เข้าห้องที่มันตรงกันนะครับผม อย่างเราเล่น SA Game นะครับ ห้องหนึ่งแล้วก็เข้าอันนี้ห้องหนึ่งนะครับ วิธีการเลือกก็ไม่ยากให้มันตรงกันนะครับผม แต่ละห้องก็จะมีอัตราการชนะบอกนะครับผม แนะนำให้เลือกอัตราชนะสูงๆนะครับผม นี่นะครับ สูตรจะคำนวณเองอัตโนมัตินะครับผมให้เราทำการแทง ตามนี้เลยนะครับผม สูตรบอกไปที่ player นะครับ แล้วก็ลงตามนี้เลยนะครับผม ส่วน เซ็กซี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับ มีห้องบอกนะครับ WM ก็มีนะครับผมแล้วก็ที่ ไฮไลท์เลยนะครับ คือสล็อตนะครับผมนี่เลยนะครับ สามารถแฮกได้หลายค่ายนะครับสำหรับสายสล็อตนะครับผมนี่ SA Game Joker Game นะครับสำหรับค่ายใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีอัตราการชนะของฟรีเกมในแต่ละเกมบอกนะครับ ทุกเกมเลยนะครับ สามารถเจาะได้ทุกเกมนะครับ เจาะระบบ นะครับ สำหรับสายสล็อตนะครับผมมีทุกเกมนะครับดูนะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการใช้ก็เลือกเกมตรงกันนะครับ เราดูว่าเกมไหนที่อัตราการชนะนะครับของฟรีเกมเยอะนะครับ แล้วก็เล่นเกมนั้นนะครับผม นี่เลยนะครับ มีทุกเกมนะครับผมสำหรับวิธีการใช้สูตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามแอดมินใน LINE แอดได้ตลอดนะครับ 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ